อ่าสวัสดีอีกคนครับผมกลับบ้านแล้วครับ โอ้โหเจอผึ้งไว้สามสี่ลัง ได้มาไม่คุ้มเลยครับผม ลังใหญ่ก็ล้างครับหัวน้ำไม่มีบ่อหัวน้ำใหญ่แต่ไม่มีน้ำก็จบเลย แก่ล้างครับผม ก็ไม่รู้ ไม่ได้อะไรกันมาเลย นะครับเจ๊งเป็นแถบ ไม่คุ้มค่ากินเลยครับผม ตอนนี้กลับบ้านครับ อ่ะไปครับผมเดี๋ยวให้ไปชมคลิป ตีผึ้งนะครับ โอ้โหเจ๊งครับผมไปครับสวัสดีครับ
ไหวชิบหายเลย
สวัสดีครับ วันนี้
ขนาดเราดูไม่ทัน
จะมาซัดผึ้งครับผมเดี๋ยวให้ดูหน้าพานทุกคนครับผม อันนี้ครับผม หน้าพานทุกคนเลย
ลุงยาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นี่
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี ครับผม <laughs> ช่างโอโดนลูกชายครับผม
สวัสดีครับ
ไอตัวเล็ก <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูผึ้งรังนู้นก่อนครับผมเดี๋ยวมาย้อนเอารังใหญ่ครับผม ไปครับผม ไปไกล
น่าจะถอด
มหาใกล้ ไปครับ
ถอดถอดอยู่แล้ว ถอดกลาง
ขับรถมาเจอครับผม
ไม่หนา
เสาดิ่งเลยอะ
นี่ครับผม ใหม่ครับผมผึ้งอ่อน ยังใช้ไม่ได้ครับผม
รวยรวยเฮงเฮง
ไปครับผม
ลังเลย
อันนี้ครับผม มาเอารังที่ไม้ผูกครับผม
มีต่อไง ยิงขึ้นได้มั้งผม
มากันหลายคนนะครับ หนูต้องจุดครบจากข้างล่างเลยนะครบ
น้ำเยอะ
มีต่อไง
ต่ออยู่นู่น เดี๋ยวลองไปดูไอ้
เราจะดูต่อ ต่ออะไรเสือในหลุม
เมื่อกี้ก็เจอรังเล็กนะครับผมเลยไม่ได้ถ่ายดูลูกชายไม่เอาอีกบอก ไม่คุ้ม ไปเดี๋ยวผมลองเดินดูมีผึ้งแถวนี้ก่อน อ่าพอดีแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าครับผม เลยป้าบอกเจอมิมไว้สองรังครับผมเบลเลอร์เลยครับผม ใหญ่ครับ ใหญ่ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผม อันนี้ต้องฟันครับผม เป็นต้นมะม่วง นี่ครับผม แต่ดูแล้วหัวน้ำมันจะไม่โตเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวไปดูอีกรังครับผมเดี๋ยวไปตีรังต่ำก่อน เอารังนี้ใครตีไปแล้วครับผมโอ้โหมีดอกมะนาวด้วยถ้าอยู่สงสัยน้ำจะดีครับ เออ ไปครับผมเดี๋ยวไปดูรังใหญ่ลูกชายขึ้นตีอยู่ ไปครับ นู่นครับผม พอดีอีรังต้นมะนาวใครตีไปเลย ไปเดี๋ยวค่อยดูตอนเอาลงครับใหญ่ครับเพิ่งไอ้มิมรังนี้ อ่าลงมาแล้วครับผมโอ้โหดูครับ
ไง
น้ำแตก เอาเอาเอาน้ำพระใส่อย่างนี้
นะ
น้ำใส่อย่างนี้เออเออสวยครับผม
อย่างเงี้ยเหรอ น่
ใหญ่โตไป
ไป
โอ้ยไม้มันไปจิ้มหัวน้ำหวานนะสิ เออ
เอา ไปให้ป้าเขา
ไหนเนี่ยเหรอ
อืมไปไปครับผม
มาครับ
ดูพึ่งอย่างนี้
มาเจอมาเจอผึ้งใหม่ครับพานมาไล่ผึ้งเขาแล้วครับ ไม่มีอะไรเลยครับหน้าแตกไหมครับพาน
ไปไปจะหนีเปล่ายังไม่รู้เลย
อ่า
เราไม่ได้
เอาแล้วครับจะล้มแล้วครับ
ไม่ได้บอกผลไม่นาน
โอเคครับ
นี่ครับผมเจออีกแล้ว อันนี้อาจจะเป็นเชิงกระดาษแต่มีตัวอ่อนครับผม
เอ๊ะพี่พี่คิงเห็นคราบเก่าไหม
นะครับ ไอ้ต้นนี้ผมเคยตีไปรอบแล้วครับผม
ไหนเห็นไหมน่ะคราบอยู่ข้างบนน่ะ
เออ
นี่ครับผมกล้องแจ่มไปหน่อย แสงแป๊ดเลย ไปเดี๋ยวขอทำครบลุยครับผม
อย่างนี้ก็เพราะว่า
อ่ะดูอีกมุมครับมุมแบนครับผม
ทำไม
เออจะได้รู้
นี่ครับผมใช้ได้ครับผม
ทำไมข้างล่างมันเป็นแจ๊ะ
ใช้ได้หรือจะมีเชิงกระดาษไม่รู้ <laughs> ไปครับผมขอลุยครับ
ต้อง
อ้าวเบิกแล้วครับผม ไหนว่าคน
ถอดว่ะ
นี่
ไม่หาดูไม่น่าเจอถอด
นี่ครับผม โอ้โหแก่อีกแล้วล้างอีกเปล่าคิง โอ้
แต่ก็มีตัวอ่อนอยู่
ไม่เป็นไร
เออตัดมา น้ำมีไหมนะ
น้ำ
น้ำไม่ต้องไปหวังแล้วเนาะ
นี่นี่ได้ตัวอ่อนอยู่นะ ระวังเด้อเหยียบง่ามไว้ เอาลงแล้วผม
ไม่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 จุดขวัญไงเราอะ <laughs> ไม่จุดขวัญไง
กลัวลูกไฟมันจะเยอะทีแรก
ตอนก่อนออกนี่เราต้องดับให้ดีๆเนี่ย
นั่นแหละ
ไม่ได้อันตรายดิ
กลัวมันตอนหวันที่แรกมันจะแตกไงเลยจุดข้างล่างให้ไปโดน
อืม น้ำไม่มีเลยมั้งเนี่ย
มันดูแห้งๆ
อืม
ไม่แห้ง
แล้วก็หมาดีว่าเสียเที่ยวได้ตัวอ่อนก็ยังดี
นี่แหละ
แล้วไอ้โม่งก็ไม่ได้เอาไปมึง ไม่มีน้ำมอไอ้คิงตัดหลังเลย
ตัดเลยอย่างนี้ เฮ้ยมันมันมีดูดด้วยนะ
ฮะ
มันมีดูดน่าจะมีว่างั้น
อ๋อมีเว้ย
อะไรเลยมีมีหัวน้ำนิด
เออเอามาตัดตัดยกหัวเนี่ย แล้วก็ค่อยๆใส่ลงโรยลงมาได้ไหมอ๋อไอชิปหายเชือกไม่ได้เอาขึ้นไปอีก มีน้ำนิดๆใช่ไหม
นิดหน่อย
ลูกชายบอกมีน้ำนิดๆนะครับรังไม่โตครับผม ตัวอ่อนก็ถอด มาไกลกันด้วยครับผม เออ รังใหญ่ก็ยังไม่รู้จะเอาได้กันหรือเปล่า เอาช่างโอมาช่างโอบอกกิ่งผุ ช่างโอเขาอ้วนนะเนาะ เนี่ยครับผมเขาอ้วนมากเขาก็กลัวกิ่งหัก ดูนะครับผมผึ้ง ไปเดี๋ยวมาดูกันข้างล่างครับผม โอ้โหเสียท่าเลยแก่
แก
ได้ตัวอ่อนนิดนึงหัวน้ำมีไหมนะโอหรือไม่มีเลย
ไม่มี
โอ้มันออกดอกไปแล้วอ่ะ โอ้โหหมดเลย <laughs> เจอก็ใหม่ทั้งนั้นเลย ไปเดี๋ยวไปดู ข้างนอกกัน นะครับ
ฟังนะ
ดับไฟ
อย่าออกเลย เดี๋ยวมันหมกดิ
ไม่มีแล้วนะ
หมกที่จะรู้สึก
ไม่มีแล้ว ไป ไปดูกันข้างนอกครับผม โอ้ ลูกชายบอกทิ้งถังนะ
มันไม่มีอะไรเลยครับ โอ้
เออเห็นครบน้อยๆฟันดีจังเลย
อ่ะเออถ้าเต็มแผ่นแล้วหน่อยนะ มันถอดแล้วเนี่ยเรามีน้ำ
โอ้มาต่อยกูแล้ว โอ้ในน้ำน้ำโอ้โหเละหมดเลย
น้ำหน่อยเดียว
มันเป็นด้วงไง
อ่ะเดี๋ยวเอาเอาตัวอ่อนใส่ถุงเดี๋ยวน้ำใส่
ไม่มีอะไร
ถังเอ้ย
ออกดอกแล้วด้วย
ปาดแต่งก่อนเนาะไปครับผมไปหาใหม่ครับ อ่ะอันนี้เกียมทำครบแล้วครับผม จะตีรังใหญ่ที่มาเช้านะครับผม ต้นมะม่วงนะครับ คลิปนี้ผมขอใช้ใบตองครับผมเพราะใกล้นาด้วย มันจะไม่เกิดลูกไฟครับผมไปเดี๋ยวดูตอนทำเสร็จแล้วครับผม ไปครับ อ่ะเสร็จแล้วครับผม เท่ากับไอ้ตัวเล็กเลยครับ <laughs> ไปครับผม ไป เอาตีลงมาแล้วไม่ได้อะไรเลยครับผมนี่หัวน้ำฟอหัวน้ำเบลอเลย แต่ฟอ ไปผมจะกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูข้างหน้า ไปครับ เห็นว่าช่างโอเขาเจอไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไปอ่อนอีกหรือเปล่า <laughs> ไปครับ อ่ะกลับมาบ้านแล้วครับผมได้แค่นี้นะครับผมเจอไว้สี่ห้าลังก็อ่อนหมด นะครับ เลยได้แค่นี้เองลังใหญ่ก็ล้างหัวน้ำ เบลอแต่ไม่มีน้ำสักหยดนะครับแก่ ล้างไปเลยนะครับผม อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม จะโดนเมียด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม เสียเที่ยวเลยครับผมค่าน้ำมัน ไปครับสวัสดีครับ